สินค้าที่คนจีนจะเตือนลูกเตือนหลานอยู่เสมอว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ย สำคัญที่สุดคนจีนจะเน้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง นั่นคือสินค้าที่เน่าได้ ตายได้และเสียได้ อันนี้คนจีนจะไม่นิยมเลยนะครับฉะนั้นร้านอาหารเนี่ยก็ได้อยู่ครับร้านอาหารก็คือทำเดี๋ยวนั้นปรุงเดี๋ยวนั้นเสร็จเดี๋ยวนั้นอย่างนี้ครับคนจีนจะชอบร้านข้าวแกงคนจีนจะไม่ค่อยนิยมนะครับอาหารตามสั่งอย่างนี้ครับหรืออะไรที่เป็นก๋วยเตี๋ยวทำเดี๋ยวนั้นอย่างนี้คนจีนจะชอบคืออะไรที่เรียกว่า ทำแล้วเสร็จวันนั้นแล้วก็ขายวันนั้นเลยอย่างนี้ครับไม่สต็อกเยอะเลยฮะฉะนั้นคนจีนจะนิยมว่าสินค้าบอกลูกหลานอยู่เสมอว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามทีสินค้าที่เน่าได้ ตายได้ เสียได้ให้หลีกเลี่ยงก่อนเช่นขายปลาสดขายผลไม้อย่างเงี้ยมันเน่าได้อย่างนี้นะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของที่มันเสียได้นะครับมันเสียได้ง่ายนะฮะจึงจึงจึงไม่ไม่นิยมทีนี้ต่อมานะครับอันนึงนะครับทุกคนครับเวลาเราอาจารย์จะดูเรื่องดวงอาชีพเนี่ยมีหลายคนนะครับเข้ามาดูเอ๊ะทำไมไม่ดูดวงมนุษย์ธรรมดาทั่วไปหรืออาจารย์ดูไม่แม่นคำตอบคืออาจารย์ไม่ดูครับนะครับเพราะว่าดวงมนุษย์มันเปลี่ยนได้อาจารย์จะดูในเรื่องของอาชีพเช่นคุณทำอาชีพ อาจารย์ผมจะขายอาหารตามสั่งได้ไหมผมจะขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหมอย่างนี้ครับมาดูกับอาจารย์ก่อนลงทุนนะฮะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีรสมือทำอาหารอร่อยก็ขายได้แต่บางคนไม่มีรสมือเลยทำยังไงก็ไม่มีคนเข้าร้านน่าแปลกไหมนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นพูดถึงเรื่องร้านอาหารเนี่ยครับร้านอาหารตามหลักฮวงจุ้ยต้องอยู่ตรงไหนครับเขาเรียกว่าท้องมังกร ท้องมังกรก็คือตรงกลางใจกลางเมืองเขาเรียกว่าท้องมังกรตำแหน่งท้องมังกรนะฮะหรือตำแหน่งของเขาเรียกว่าตำแหน่งคุงนะครับในภาษาจีนนะฮะตำหลักฮวงจุ้ยเขาเรียกตำแหน่งคุงคือท้องมนุษย์ดีที่สุดครับและที่สำคัญที่สุดร้านอาหารที่อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้อาจารย์ทิศอย่างนู้นดีที่นี่ไม่ดีผมจะแก้ยังไงอะไรยังไงผม สำคัญอยู่สามอย่าง ร้านอาหารหนึ่งการตั้งเตาไฟเตาครัวนะฮะต้องให้ตรงนะครับตำแหน่งของเสือล่าทรัพย์นะครับนะถึงจะดีนะฮะต่อมานะครับก็คือเรื่องของความสะอาดมาอันดับหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่คนที่มารับออเดอร์โอ้ยกินนะครับปากเนี่ยปลาร้าเรียกพี่เล็บมือนี่เรียกว่ายาวงมเหมือนกับแม่มดปีศาจเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมครับแล้วก็ตู้กับข้าวตู้อาหารเนี่ยโหสนิมขึ้นเกลอะอย่างนี้ลูกค้าก็ไม่เข้าอย่าไปโทษนะครับนี่คือฝากไว้นะครับว่าทีนี้มาพูดถึงเรื่องครับใครที่จะดูดวงอาชีพกับอาจารย์เอออาจารย์ผมขายลอตเตอรี่ได้ไหมผมเล่นหุ้นได้ไหมอาจารย์ครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้ไหมครับเนี่ยต้องดูกันนะครับโดยใช้วันเดือนปีและเวลาเกิด นะฮะแล้วก็ทักมาหาอาจารย์นะครับอาจารย์ดูทางออนไลน์นะครับจะไม่ดูส่วนตัวนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ดูเรื่องฮวงจุ้ยหันหน้าทิศไหนมงคลแก่ตัวท่านอย่างนี้เป็นต้นหรือตัวเลขอะไรที่เสริมดวงชะตาหรือพระเครื่องนะครับผมมีพระสมเด็จสวยๆนะครับหรือพระอื่นๆที่เสริมเช่นคนเกิดวันอาทิตย์เสริมอะไรดีอย่างนี้คนเกิดวันจันทร์เสริมอะไรดีอย่างนี้ครับก็ไปเติมนะครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดนะฮะมนุษย์เรานะฮะเกิดมาเชื่อไหมครับว่าสมมติว่ามันมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือตัวเราเองเท่านั้นเลยนะครับตัวเราเองนะฮะลิขิตฟ้ามาได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราเป็นลูกใครหน้าตาสวยหล่อเท่แบบไหนมาเกิดจังหวัดนั้นมาทำไมต้องมาเป็นลูกของคนภาคอีสานเป็นคนภาคใต้เป็นคนภาคกลางอย่างนี้ครับถูกลิขิตมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือตัวเราล้วนๆเลยนะครับฉะนั้นหมอดูก็เหมือนกันเมื่อสินแสจะช่วยคุณขนาดไหนถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาสู้หรือลุกขึ้นมาทำยังไงก็ไม่เสร็จยังไงก็ไม่สำเร็จนะครับเชื่อผมครับเอาแล้วนะครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์จงสำเร็จอย่าลืมนะครับว่าสินค้าถ้าจะลงทุนอะไรต้องดูดีๆบางทีนะครับบางคนไปเปิด ที่เขาขายรถยนต์ก็จะขายบ้างเราเป็นคนธาตุไม้ไปขายรถยนต์มันเป็นธาตุเหล็กมันทำร้ายเราใช่ไหมครับต้องดูธาตุก่อนดีกว่าดูก่อนดีกว่านะครับนะฮะจะได้เรียกว่าไม่พลาดนะครับเพราะเรากระสุนเรามีน้อยเราจะยิงทีต้องได้นกสองตัวไม่ใช่ยิงพลาดเป้ากระสุนเราก็ไม่มีนะครับเนาะแล้วเจอกันในช่วงไลฟ์สดอย่าลืมนะมีอะไรทักถามผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยทีเดียวนะครับนะเรื่องของการดูดวงแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับท่านที่จะดูดวงส่วนตัวหรืออยากได้เบอร์สวยๆสักเบอร์หนึ่งเรื่องอื่นนะครับทักได้วันนี้สวัสดีครับ